ค่ะ หมอมะปราง amaraclinic นะคะ วันนี้ก็เข้ามาอยู่ในห้อง After Care เหมือนเดิมนะคะ ในเคสนี้นะคะเป็นเคสตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะ ในการดูดไขมันบริเวณหน้าท้องแล้วก็บริเวณหน้าอกไปพร้อมกัน ดูแลไปพร้อมๆกันได้เลยใส่ชุดกระชับไปพร้อมๆกันได้ เวลาดูแผลในบางจุดคือใช้จุดเดียวกันได้เลยด้วยซ้ำนะคะ ชุดของคุณผู้ชายอ่ะก็จะใส่พิเศษไม่เหมือนของคุณผู้หญิงนะคะ ผ้าเขาก็จะมีความบางจะได้คล่องตัวในการขยับมากกว่าสรีระของคุณผู้ชายอ่ะตรงเอวอ่ะจะเป็นสรีระตรง จะไม่เหมือนชุดของคุณผู้หญิงที่มีความคอด เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายบางคนก็ไม่ได้อยากได้เอวคอดนะเขาแค่อยากให้ห่วงยางหายให้แบบว่าหน้าอกเขาเรียบ เพราะฉะนั้น pattern ของคุณผู้ชายก็จะค่อนข้างแตกต่างกับของคุณผู้หญิงอยู่เหมือนกันนะคะ การดูแล after care ของที่ amaraclinic อะค่ะ ก็จะเน้นดูแลเป็นเฉพาะบุคคล detail ว่าคนไข้แต่ละคนนะดูจุดไหนทำตรงไหนไป ต้องเน้นการดูแลจุดไหนบ้าง ชุดกระชับนะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามตำแหน่งที่ดูด ผิวเป็นอย่างไร สามารถจะใส่ชุดที่ ผ้าปกติได้ไหม หรือว่าต้องเปลี่ยนเป็นผ้าสำหรับผิว sensitive อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แต่ว่าคนไข้เนี่ยคิดว่าอาจจะได้ลดไซส์คนไข้รู้สึกว่าชุดมันเริ่มหลวมแล้วนะคะเอาชุดให้ดู อันนี้ก็เป็นชุดของคุณผู้ชายนะ จริงๆมีอีกหลาย pattern แต่ว่าในเคสนี้คุณคนไข้ลองแล้วก็ชอบ pattern นี้ของคุณผู้ชายชุดก็จะเนี่ย สายบ่าเนาะก็จะขยับได้ แล้วก็จะเป็นเอวตรงๆ เห็นความเอวเขาเนาะ เอวเขาก็จะตรงๆแบบไม่ได้คอดเว้าแบบเอวเอสเหมือนเคสของคุณผู้หญิงนะคะ การใส่ก็จะง่ายจะเป็นซิปนะคะ คุณผู้ชายก็จะชอบใส่เรื่องของซิป แล้วเวลาใส่ชุดก็จะมีรูให้ฉี่นะ หรือรูให้เข้าห้องน้ำได้ อันนี้ไม่จำเป็นต้องถอด การที่ต้องใส่แบบชุดเป็นชุดหมีแบบนี้ค่ะ เพื่อป้องกันการกระดกขึ้น การปิ้นขึ้นของชุดที่คลุมหน้าท้อง เพราะส่วนใหญ่คุณผู้ชายจะเน้นหน้าท้องล่างอยู่ละ ถ้าใส่เป็นเสื้ออย่างเดียวในกรณีคนไข้ที่ตัวสูงอย่างเคสเนี้ยค่ะ ตัวสูง ถ้าใส่เสื้ออย่างเดียวก็อาจจะมีปัญหาแบบ เสื้อเขาแบบปลิ้นขึ้นมาได้ ตรงที่ดูดเนี่ยก็จะรัดไม่ดี เพราะฉะนั้นก็จะเลือกเป็น pattern นี้ให้ค่ะเนาะ ก็ไม่มีอะไรมาอัปเดตให้ฟังคร่าวๆนะคะ ในเคสคุณผู้ชาย ถ้าท่านใดนะคะ ดูอยู่เนาะเป็นผู้ชายหรือว่าอยากให้แฟนมาดูดนะคะ เราก็ดูแลได้เหมือนกัน จริงๆผลลัพธ์ของคุณผู้ชายอ่ะก็ดีพอๆกับของคุณผู้หญิงเลย แล้วก็ผิวของคุณผู้ชายอ่ะมักจะดูแลง่ายกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าผิวก็จะแบบหนาไม่บางเท่าผิวของคุณผู้หญิงค่ะ ความกระชับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของคุณผู้ชายอ่ะก็จะกระชับแล้วก็เข้าได้ดีกว่าผิวคุณผู้หญิงด้วยนะคะ ถ้าใครมีคำถามนะคะ ใครสงสัยตรงไหนอยากถามอะไรเพิ่มนะคะ สามารถ inbox แล้วก็ทักไลน์มาทาง amaraclinic ได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว แล้วครั้งหน้าเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ